มาดูที่เมืองนอกหน่อยนะครับ ก็เมื่อวานนะอย่างที่บอกว่าสัปดาห์นี้มี e a r n i n g ที่น่าสนใจที่จะต้องจับตามองหนึ่งในนั้นคือบริษัท Baidu นะครับบริษัท Search Engine ของจีน ยักษ์ใหญ่เลยนะครับ ก็คือ Google จีนนั่นเองนะล่าสุดมีการประกาศผล e a r n i n g ออกมานะครับ Report Revenue Growth 15%โอ้ใช่เล่นนะครับ ก็ มีผลประกอบการที่โตขึ้น 15%เลยนะ ไม่น้อยนะครับ ก็ผลประกอบการดีอย่างนี้ก็ต้องยกนิ้วให้นะครับ ก็ต้องมาส่องกันนิดนึงครับว่าข้างในเป็นอย่างไรนะ revenue เนี่ยคาดการไว้แค่ประมาณแค่ 33.28 billion หยวนนะครับ ปรากฏว่าประกาศออกมาเป็น 34.1 billion นะครับ ก็โตขึ้น 15%เลยนะ แล้วก็ เหตุผลนะครับที่คุณ CEO เนี่ยโรบินลีนะครับเขาออกมา พูดนะบอกว่า Baidu เนี่ยจะเน้นเรื่องของ AI ซึ่งเรารู้กันมานานแล้ว The company use of AI is better match advertisement นะครับใช้ AI ในการโฆษณาให้กับคนจีนหรือคนที่เข้ามาดูในโซเชียลมีเดียเนี่ย ดูว่าคุณเป็นคนยังไง แล้วก็เอาโฆษณาที่ถูกต้อง match ให้กับคุณนะ แล้วโฆษณามาจากไหน ก็มาจากเถาเป่า มาจากเทียนเหมา มาจากจิงตงนะมาจากแถวๆนั้นหรือปิงตัวตัวอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับพวกแพลตฟอร์มที่ ช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยก็จะ ผ่านไอตัว AI เนี่ยแล้วก็ไปโฆษณาแล้วก็จบด้วยการกดซื้อนะครับแล้วถ้ากดซื้อได้สำเร็จก็ได้กำไรก็แบ่งกำไรกัน แล้วก็ไปชาร์จเปอร์เซ็นต์กันอีกทียาวๆนะครับผู้ผลิตก็พร้อมจะให้กำไรอยู่แล้วนะครับ สมมติผู้ผลิตขายในปิงโบตัวปิงตัวตัวก็ ให้กำไรผู้ผลิตแล้วไอ้ปิงตัวตัวก็ต้องไปแบ่งกำไรกับ Baidu อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็ถ้า Baidu ไม่ลากคนเข้ามาเนี่ย ปิงตัวตัวก็ขายไม่ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็เป็นลักษณะนี้นะครับ งั้น AI ทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Data ในจีนเนี่ย เยอะแล้วนะตอนนี้เรื่องของการบนการช้อปปิ้งนะแล้วคน search Baidu เยอะมากนะเพราะว่าฐานข้อมูลที่ Baidu มีเนี่ยสามารถเอาไปเล่นอะไรได้เยอะเลยนะครับ แล้ว AI ของ Baidu ก็เลยทำงานได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะยิ่งในจีน เรียกว่าในจีนเนี่ยแข็งเป๊กนะฮะเรียกว่าตียากเหลือเกินนะสำหรับ Baidu สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผลประกอบการนะครับของ Baidu เนี่ยโตขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่เรื่องของตัว AI อย่างเดียวนะครับยังมีตัวนี้ครับ Robo Taxi ฮะ Robo Taxi เนี่ย ใช้งานได้จริงแล้วนะครับตามเมืองต่างๆนี่ Robo Taxi Business นะครับใช้งานได้จริงนะครับตามเมืองต่างๆ ไม่เยอะนะครับแต่เป็นเมืองแบบเมืองหัวเมืองรองเป็น second tier ตรงจุดที่รถไม่ค่อยติด รถแบบไม่ได้ติดมากนะเมืองที่รองลงมาเนี่ยก็มีโอกาสอนุญาตให้ไอ้ Baidu Robo Taxi เนี่ยก็คือแท็กซี่ไร้คนขับ ย้ำไร้คนขับนะฮะself drive taxi นะครับคุณเรียกแท็กซี่ robo taxi เนี่ย มันมารับคุณนะแล้วมันไม่มีคนขับนะแล้วคุณก็ขึ้นไป แล้วมันก็พาคุณไปส่งนะฮะ ก็ ใช้อยู่ในเมืองที่ยังไม่ได้อาจจะพลุกพล่านมากนะครับ ตอนนี้ก็ roughly ประมาณ 700,000 กว่าคัน 714,000 คันนะครับ Robo Taxi โอ้ แล้วก็วิ่งอยู่ใน area ประมาณสัก 660,000 นะ the first quarter run up to โอเคนะคิดว่าประมาณ 660,000 จนถึง 701,000 เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าถ้าเกิดภายในปีหน้าเนี่ยน่าจะขึ้นล้านคันได้หรือเปล่านะอันนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็ในรายงานเนี่ยของCNBC เนี่ยก็บอกว่าไอ้ Robo Taxi เนี่ยก็ได้กำไรด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่าจะผลประกอบการดี แล้วก็มีการตอบรับจากหลาย ๆ เมืองที่ดี แล้วก็คิดว่าน่าจะ expand ต่อไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ใช้กันหนัก ๆ ก็แถวแถวอู่ฮั่นนะครับ แล้วก็ฉงชิ่งนะแถวนี้ที่เขาเขียนอยู่นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นน่าติดตามนะครับสำหรับ Baidu นะงั้นเวลาเรานึกถึง Baidu เวลาอ่านข่าวเนี่ยพยายามเก็บข้อมูลนะครับเก็บรายละเอียดเล็กๆนะไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งข่าวนะอันนี้คือวิธีอ่านข่าวผมไม่รู้แต่ละท่านอ่านยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าส่วนตัวนะฮะเห็นถามเข้ามาด้วยนะบางคนก็ถามมาว่าอ่านยังไงนะครับเวลาอ่านข่าวมันก็ไม่มีอะไรหรอกคุณต้องเก็บ key point ให้เจอนะครับคุณอย่างเงี้ยข่าวเนี้ยคุณก็ต้องเก็บว่า 1 คือ Baidu บริษัททำอะไรนะครับคุณก็ควรจะต้องรู้ว่ามันเป็น Search Engine ในจีนโตนะครับแล้วก็ทำรายได้revenue เนี่ยโตขึ้น 15%นะครับ this quarter แล้วโตจากอะไรคุณก็ต้องควรจะรู้สาเหตุนะครับ 2 สาเหตุนะฮะคือ 1 คือ AI 2 ก็คือไอ้ Robo Taxi นะ AI ตอนนี้ก็ AI ทำอะไรครับ ก็ match ไอ้พวก shopping นะฮะ advertise shopping ให้คนดูได้ดูแล้วก็ match ได้ดีนะทำให้เขา generate รายได้ค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับ แต่ละบริษัทก็จะมี key ของมันนะมีหัวหอกนะมีจุดการ generate รายได้ของเขานะครับถ้าเราจับประเด็นได้แบบนี้มันจะง่ายเวลาเรา เจอข่าวครั้งต่อไปเกี่ยวกับ Baidu เราจะได้ match ต่อได้เลยนะแล้วก็ วิเคราะห์ต่อได้นะครับ อันนี้คือฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามมาว่าอ่านยังไงนะฮะมันไม่มีหรอกก็อ่านแค่นี้แหละนะฮะอันนี้หน้าตาของ Robo Taxi นะหน้าตาแบบนี้เลย ก็นี่ฮะนี่คันขาวๆแบบนี้นะครับ เรียกปั๊บก็จะมารับคุณนะฮะคุณก็เปิดประตูแล้วก็วิ่งเข้าไปนะก็ไม่มีคนขับนะผมจริงๆมันมีคลิปดูอะในเน็ตนะคุณก็ไป search ดูนะมันก็จะมี นั่นแหละมันไม่มีคนขับนะ Robo Taxi